สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ความลับตาทิพย์เปิด รู้แล้วเงียบไว้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รับทรัพย์ รวยโชค มีลาภก้อนโตค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ คือจริงๆ แล้ว ความลับของคนที่มีลายมือกากบาท มีข้อที่ซ่อนเร้นอยู่มากมาย เรื่องเร้นลับพวกนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่เร้นลับ แต่เป็นความลับของสวรรค์ที่บ่งบอกได้เลยว่า คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือมักจะวิ่งหนี เพราะคนลายมือกากบาทนั้น เป็นคนที่สู้คนเก่งมากๆ ค่ะ แต่เขาจะสู้ด้วยปัญญา สู้ด้วยสติ บุคคลพวกนี้จะเป็นคนสู้ด้วยปัญญา เพราะนี่คือลักษณะพิเศษของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือค่ะ และจะถามว่านี่เป็นความลับของสวรรค์ได้ไหม ก็นี่แหละค่ะ คือความลับของคนที่มีลายมือกากบาท แต่ลักษณะนิสัยแบบนี้ เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าเล่ห์อะไร เขาเป็นคนฉลาดเท่านั้นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เขาจะเป็นคนที่มีเซนส์แรง เคยได้ยินไหมคะว่า คนตาทิพย์นั้นเป็นความลับของสวรรค์ ซึ่งรู้แล้วให้เงียบเอาไว้ อย่าบอกใครนะคะ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีความลับของเขาอยู่แล้ว อยากจะรู้หรือไม่คะว่า ความลับของเขานั้นมีอะไรบ้าง ส่วนคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามืออยู่แล้ว ก็รู้เอาไว้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญา และเป็นคนที่มีเซนส์แรง บอกได้เลยค่ะ เหมือนมีตาที่สามเปิดจักระอยู่ เปิดจักระคืออะไร ก็คือจะมีตาที่สามอยู่บนกลางกระหม่อม เขาเรียกว่าเปิดจักระ เช่น พวกหมอดูก็จะไปเรียนกับครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็จะมีรูปครูบาอาจารย์ต่างๆ เปิดจักระให้ แล้วก็มีการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย ส่วนคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีตาทิพย์ ตาวิเศษที่สามารถมองเห็นอะไรบางอย่าง เป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ในที่นี้จะเป็นการมองเห็นแบบไหนรู้ไหมคะ จะเป็นการมองเห็นที่มองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันก็เกิดขึ้นเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะเห็น แต่ว่ามันเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เช่น คุณเดินอยู่บนถนนห้าแยก ก็จะเห็นคนยืนอยู่ เห็นแต่หัว แต่ไม่เห็นตัวค่ะ บางทีอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวต่างๆ บางทีมันเป็นรูปลักษณ์ลักษณะที่เป็นวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือ มองเห็นผี มองเห็นวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะพิเศษของคนลายมือกากบาทที่เป็นความลับของสวรรค์ ว่าเป็นเทพมาจุติ เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะคะ และเป็นลักษณะที่บ่งบอกว่า สิ่งนั้นจะสื่อถึงเรื่องลึกลับ และบ่งบอกถึงว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ไม่ใช่ทางด้านบวกอย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวกับความเป็นความตาย เช่น เกี่ยวกับเรื่องรถเฉี่ยว แต่ก็รอดมาได้ อยู่ดีๆ โดนอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล อยู่เป็น 4-5 เดือน แต่ก็รอดมาได้ เฉียดตายมาตลอดทั้งชีวิต มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นเซนส์อะไรบางอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะทำอะไร คุณก็ต้องระมัดระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด วาจาของคนที่มีกากบาท ซึ่งจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่าใครๆ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะว่าใคร จะด่าใคร เดี๋ยวมันจะเกิดผลอย่างนั้น เขาเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ บางคนถึงขั้นว่าอยากจะตบปากตัวเอง ปากไม่เป็นมงคล พูดไปอย่างนั้นได้อย่างไร พูดสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกไป ก็คือปากนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นลักษณะเทพ มีอารมณ์ร้อนอยู่ภายใน ลึกๆ จะเปรียบกับว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณมาเกิดก็ได้ หรือเป็นบริวารของคุณมาเกิดก็ได้ ภูตผีปีศาจก็ยำเกรงในตัวคุณ ไปไหนก็เกรงกลัว ไปวัดที่ไหน ปกติหลวงพ่อก็จะชอบทักเป็นอย่างนั้น มาจากที่ไหน เป็นคนในลักษณะไหน เป็นคนที่มีบุญนั่นเองค่ะ คุณคงเคยเห็นว่าหลวงพ่อทักว่าไอคนนี้เป็นคนมีบุญมาเกิด ก็เลยทักว่าเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษเป็นอย่างมาก เหมือนเป็นความลับของสวรรค์ ท่านก็ไม่พูดออกมา เพราะพระท่านก็มองเห็นในตัวของคุณ อาจจะมองเห็นถึงพลังอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ที่ตัวคุณก็ได้ค่ะ ซึ่งคนลักษณะแบบนี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรที่จะจุดธูป 16 ดอก ซึ่งให้จุดกลางแจ้ง เพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยกล่าวว่า หากข้าพเจ้าเคยพลาดพลั้งสิ่งใด ก็ขอขมาต่อท่าน ขอขมาแก่องค์เทพทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีสิ่งไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องร้ายๆ แก่ข้าพเจ้า ก็ให้มลายหายสิ้นไป ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยตั้งใจก็ดี และไม่ตั้งใจก็ดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรกระทำนะคะ เพราะว่ายิ่งเป็นคนที่มีเซนส์แรง ต้องมีสิ่งที่พลาดพลั้งไปเป็นอย่างมาก แต่ละคนได้ของมาไม่เท่ากันค่ะ ไม่ใช่ว่ามีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคน แล้วจะเหมือนกันหมด บางคนก็เห็น บางคนก็ไม่เห็น บางคนมีตาทิพย์ บางคนก็ไม่มีค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันอีกมากมาย บางคนได้ตาทิพย์ บางคนได้หูทิพย์ บางคนได้ผิวหนังสัมผัส มีสิ่งต่างๆมากมาย จมูกทิพย์ก็มี มีตาทิพย์ก็เป็นคนที่มองเห็นผีนั่นเองค่ะ มองเห็นเรื่องราวลี้ลับ ก็อย่าไปทัก บางครั้งคุณอาจจะเดินอยู่ในดง เห็นผีแบบนั้น เห็นผีแบบนี้ เหมือนกับคุณท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ดูไปตลอดชีวิต บางคนจะมีหูทิพย์ คือการได้ยินเสียง อย่างเช่น กุมารทองอาจจะมากระซิบข้างหู บอกอย่างโน้น อย่างนี้ ก็มีเรื่องลี้ลับต่างๆ และบางคนมีผิวหนังสัมผัส ก็เป็นคนที่สัมผัสสิ่งลี้ลับต่างๆได้ อยู่ๆ ขนลุกซู่ซ่าไปทั้งวัน ซู่ซ่าไปทั้งตัว รู้สึกสารพัด เวลามีอะไรมาอยู่ใกล้ ยิ่งเวลาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ก็จะรู้สึกและสัมผัสได้เป็นอย่างมาก บางคนก็รู้สึกเหมือนลางบอกเหตุ ก็เป็นไปได้ จะเป็นไปได้ทั้งในรูป รส กลิ่น เสียงค่ะ อย่างเช่น ได้กลิ่นธูป กลิ่นดอกไม้ กลิ่นพวงมาลัย กลิ่นว่านสารพัด กลิ่นเหม็นสาบก็มีค่ะ แต่ละคนจะได้มาไม่เท่ากัน แล้วแต่บุญวาสนานั่นเอง แต่ว่าองค์เทพของคุณจะคอยปกปักคุ้มครอง รักษาคุณอยู่หรือไม่ ก็ต้องคอยระมัดระวัง คอยใช้ความรู้สึกของคุณเองนี่แหละค่ะ ว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เรื่องราวต่างๆ อาจจะสัมผัสได้ว่า คุณเคยเห็นเรื่องราวลี้ลับมากมาย แต่ว่าไม่สามารถบอกใครได้ บอกไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้า เราถึงบอกว่า รู้แล้ว อย่าบอกใคร อย่าไปพูดเยอะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พูดไปก็ปวดหัว ไม่มีใครเชื่อคุณหรอก คนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ รู้แล้วต้องเงียบเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องไปอวดรู้ เก็บเงียบไว้ดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังคะ และที่สำคัญอย่าลืมแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เทวดาประจำตัวของคุณด้วยนะคะ แล้วดวงชะตาของคุณจะเปิด ลุล่วงประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ รวยโชค มีลาภก้อนโตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆ ท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ